ถึงเลท
โอ้ย ติดคลื่นภาคเหนือครับเมื่อกี้ ล่องอยู่อีกฟากหนึ่งของประเทศนะเมื่อกี้
นะคะโอเคมาพูดถึงซิงเกิลนี้
ครับผม
ล่าสุดเลยยิ่งคุยยิ่งเหงาเป็นยังไงบ้างกระแสตอบรับ
อะไรนะครับ
กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
นี่ครับเป็นที่น่าพอใจเลยครับอย่างเมื่อวานนี้ phone in หลายคลื่นก็โอ้ติดอันดับเยอะเหมือนกันนะหลายอันดับหนึ่งก็หลายคลื่นเหมือนกันครับ
ใช่ที่นี่ก็ top five นะ
เย้
<laughs> ไม่ธรรมดาซิงเกิลนี้ห่างหายจากซิงเกิลที่แล้วนานไหมคะห่างกันเยอะไหม
ครับประมาณปีครึ่งเลยนะซิงเกิลที่แล้วคือหนึ่งคำที่รอครับ ก็ปีครึ่งนี้ก็ย้ายมาบ้านใหม่ด้วยตอนนี้อยู่ GMM Grammy แล้วครับผม
แต่เรารู้สึกว่าเราเห็นหน้านัทตลอดเวลาเลยไม่ได้หายไปไหนเลย
เอาเหรอไม่เห็นผมที่ไหนตามอินสตาแกรมอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าครับหรือว่ายัง
หรือว่าแสดงว่าไปซุ่มทำเพลงนี้มาเป็นเวลาปีกว่าเลยเหรอ
จริงๆแล้วเราทำไปหลายเพลงพร้อมกันครับ
อือฮึ
แล้วก็ตอนนี้ไม่ประมาณ 3-4 เพลงแล้วล่ะแล้วก็เลยปล่อยเพลงนี้มาก่อนไม่ได้ทำอยู่เพลงเดียวทั้งปีนะ
นั่นน่ะสิ
ระหว่างนั้นก็คือเหมือนผมก็ขึ้นคอนเสิร์ตอะไรเรื่อยๆอย่างนี้ด้วยครับ
นะคะพูดถึงซิงเกิลนี้ดีกว่าทำไมถึงยิ่งคุยยิ่งเหงาอะไรจริงๆยิ่งคุยมันต้องยิ่งโอเคสิ
ใช่ก็ยิ่งคุยมันต้องยิ่งโอเคแต่ว่า ยิ่งคุยยิ่งเหงาเพราะว่าสถานการณ์มันเป็นแบบเราไปแอบรักเขาแต่เขาก็ดันรักคนอื่นแล้วเขาก็พูดถึงแต่คนอื่นคนนั้นให้เราฟังอะไรอย่างเงี้ยครับมันแบบ
ก็เลย
เหงาอ่ะฟังแล้วเราก็ยิ่งเจ็บที่ต้องมารู้ว่าเขารักใครอะไรเงี้ย
แล้วอยากคุยปะล่ะ
มันก็ยังอยากคุยไงเพราะเราก็ยังรักเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายมันก็เหมือน ในเพลงนะครับมันเหมือนเราต้องยอมรับความจริงแล้วก็แบบ ต้องจากไปดีกว่าอะไรเงี้ย
รักไปเจ็บไปอะไรอย่างนี้ แต่สุดท้ายก็ถอยออกมา
จะมีปะ
<laughs> เศร้าไหม
อะไรนะ
สุดท้ายก็ถอยออกมาอย่างนี้เหรอ
ใช่แล้วเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมครับ
เคยมีไหมไม่เคยค่ะไม่ยอม
ไม่เคยไม่ยอม ต้องพูดถึงฉันอย่างนี้เหรอ
ไม่ยอมไม่ยอม
โอเค
ซิงเกิลนี้แนวดนตรีแตกต่างจากเพลงอื่นๆของนัทไหมคะ
เพลงนี้ก็ยังคงความเป็นป๊อปนะครับแต่ว่ามันจะมีแบบลูกเล่นแบบเอาเครื่องดนตรีแบบโคโตะญี่ปุ่นขิมไทยเข้าไปปนๆอยู่ในนั้นด้วย แต่ว่าส่วนหนึ่งที่จะต่างก็คือเป็นเรื่องสไตล์การร้องครับเพราะว่าทีนี้จะค่อนข้างเหมือนเราใช้อารมณ์ที่มันละเอียดละเอียดอ่อนแบบในการแต่งเสียงเนี่ยผมจะยกตัวอย่างแบบ ด้วยความที่ว่ามันเป็นเพลงเหงาอารมณ์เหงาอ่ะมันจะร้องแบบเต็มเต็มทุกคำมันก็ไม่ได้เลยมันจะร้องแบบยิ่งคุยกับเธอยิ่งเหงา
มันจะแน่นไปมันแน่นไป
จะแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น แต่มันเลยต้องค่อยๆละเมียดละไมปล่อยอารมณ์ออกไปก็เหมือนจะกลายเป็นแบบ ยิ่งคุยกับเธอยิ่งเหงาอะไรเงี้ยครับ
อ
มันก็จะอารมณ์ต่างกัน
ืม อืมอันนี้แสดงว่าสบายดีกับอากาศกรุงเทพนะคะเพราะเสียงยังใสอยู่เลย
<laughs> ขอบคุณครับ
ภายใต้บ้านหลังใหม่เป็นยังไงบ้าง
อบอุ่นดีครับทุกคนให้การต้อนรับอบอุ่นมากแล้วก็ได้มาทำงานกับทีมเพลงที่เราชื่นชอบมานานแล้วได้ติดตามผลงานเขามาอย่างเงี้ยครับ
อืมนะคะทำให้เราต้องมีการพัฒนาอะไรเพิ่มมากขึ้นไหม
ก็ในหลายๆด้านนะครับเพราะว่าได้ไปเรียนเต้นได้ขึ้นคอนเสิร์ตต่างๆอย่างที่เมื่อกี้บอกอย่างเงี้ยครับมันก็เหมือนพัฒนาไปในตัวตลอดเวลาครับ
อืมเมื่อกี้บอกแอบไปเรียนเต้นมาแสดงว่าต้องมีซิงเกิลเต้นๆแน่ๆเลย
อาจจะมีเขาเรียกอะไร movement เพิ่มขึ้นแบบการขยับร่างกายเพิ่มขึ้นแต่คงไม่ถึงกับกลายเป็นศิลปินแดนซ์อะไรขนาดนั้นครับเดี๋ยวต้องรอดูกันครับกับเพลงต่อไป
อืม อืม แต่ก็อยากเห็นนะโยกบ้างอะไรบ้าง
หวังว่าจะชอบกัน
สามารถจะแดนกระจายได้เลยไหม
โอ้คงไม่ขนาดนั้นครับ ใจเย็น
เพลงนี้ MV ออกมาหรือยังคะนะ
อะไรนะครับ
MV จ้ะ MV
แล้วครับ เข้าไป YouTube แล้วก็เสิร์ชดูได้เลยนะครับยิ่งคุยยิ่งเหงาครับ
อืมเรื่องราวเป็นยังไงบ้างลองเล่านิดนึง
เรื่องราวก็บอกก่อนว่าได้น้องพริมพริมานะครับจากละครผู้ดีสารช่อง3มาเล่นให้นะครับเป็นนางเอกแล้วก็เรื่องราวเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเราก็จะเป็นคนที่สนิทกันแหละทำนู่นทำนี่ด้วยกันตลอดเวลา
อ่า จ้ะ
แต่ว่าเขาก็จะคอยเหมือนแบบ ปรึกษาเราอะว่าเขาจะเขียนโปสเตอร์หาคนนี้ใช้รูปอะไรดี หรือว่าเขาจะคอยวิ่งไปอยู่ที่ท่าเรือตลอดเวลาว่าแบบดูว่าคนที่เขารอผู้ชายคนนั้นจะกลับมาหรือยังอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วเราก็ตลอดเวลาที่เราอยู่กับเขาเราก็จะได้แต่เหมือนแอบมองแอบวาดรูปเขาแอบลูบหัวเขาเวลาที่เขาหลับอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
มันก็จะมี moment หนึ่งที่ด้วยความสนิทกันนะเขาก็จะแบบมานั่งวาดรูปเล่นบนตัวเราอะไรเงี้ย
อ
นั่งวาดื
ม
บนหน้าอกผมเลยอะไรเงี้ยครับแล้วมันก็จะเป็นซีนที่เหมือนเราใกล้ชิดกันมากและอารมณ์ก็เหมือนจะนำพาให้เราแบบล้ำเส้นไปอะไรเงี้ยแต่ว่า
อื ม อืม
จะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวไปดูเองใน MV ดีกว่า
แต่นางก็ไม่รู้หรอกใช่ไหม
แรกๆก็คงไม่รู้หรอกนะ <laughs> ต้องดูในนั้นแล้วลองตีความไว้ว่าผู้หญิงรู้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
หลังๆเริ่มรู้ว่าพนัทบ่นว่าหนักใช่ไหม <laughs> ตอนนี้ MV ก็ปล่อยออกมาแล้วไปดูได้ว่าสีหน้าตอนที่โดนผู้หญิงนั่งทำเนี่ยนะขนาดไหน
โอ้ยน้องตัวเล็กนิดเดียวครับ
<laughs> เออแต่
ก็แต่ว่าภาพสวยมากครับอยากแนะนำให้ดูจริงๆจะทำที่สมุทรปราการครับ
ถ่ายทำที่ไหนคะ อืม location ไปถึงสมุทรปราการเลยทีเดียว ตอนนี้ยอดวิวไปถึงเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
ตอนนี้น่าจะประมาณเกือบ200,000นะครับเพิ่งปล่อยมาได้เมื่อเดือนที่แล้วนี่เองอะครับเพื่อกลางเดือน
อืม
ครับผม
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะชาร์ตเพลงก็ขึ้นทั่วประเทศนะยอดวิวก็เยอะนะ
ครับก็ฝากด้วยละกันยังเข้าไปดูกันได้เยอะๆแชร์กันได้เยอะๆครับ
อืมขอสดๆสักนิดได้ไหมคะ
ได้เลยครับท่อนฮุกนะ
จ้า
โอเค ขอตั้งตัวแป๊บนึง
เมื่อกี้นอนอยู่ใช่ไหม
เมื่อกี้นอนคุยบนโซฟา
โอเคโอเค
กายสบายมาก โอเค ยิ่งคุยกับเธอยิ่งเหงา ใจยิ่งเหงาเมื่อฉันฟังเธอ ได้ยินแต่เรื่องของเขา ชื่อของเขาที่เธอบรรยายออกมา อยากจะคุยกันให้นานกว่านี้ หัวใจมันกลับอ่อนล้า ได้แต่เพียงอ้างว่า ไม่มีเวลาจะคุย
โอ้โห คือแบบพอมาลองสไตล์เนี้ยมันดูนวลเนียนไปกับดนตรีมากเลยอ่ะ
ประมาณนั้นเสียงผมมันจะเป็นเสียงประมาณนี้ครับโทนมันจะแบบ มีอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยมีอารมณ์มีความอ่อนไหวในเสียงอยู่
อืม อืมมี SMS ถามเข้ามาค่ะนะถามว่า เมื่อไหร่จะเขียนหนังสืออีกอยากอ่าน
ถามมาหลายคืนมากเป็นคนเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่แน่ใจอะสิ
ก็ต้องรออีกสักพักนะครับเพราะตอนนี้อยากจะโฟกัสที่งานเพลงก่อนเนาะให้มันแบบดีๆก่อน
จะทิ้งช่วงอีกนานไหมคะก่อนที่จะได้ฟังซิงเกิลต่อไป
น่าจะไม่นานเกินรอนะครับน่าอีกไม่กี่เดือนเนี่ยตอนนี้ก็โปรโมทเพลงนี้ไปก่อนอีกสักระยะหนึ่งครับ
อืมอืม
แต่ว่าเพลงใหม่จริงๆแล้วเรามีแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้สรุปว่าจะเป็นอันไหนกันแน่อะไรเงี้ยครับ
อืมมีแล้วแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเอาเพลงไหนมาโปรโมทก่อน
ใช่ครับใช่
แต่เรายังยืนยันว่าอยากเห็นนัท dance นะ
เดี๋ยวรอดูว่าจะสมหวังไหม
ถ้าเกิดว่าปล่อยซิงเกิลนั้นออกมารีบแจ้ง phone in มาเลยนะ
ได้เลยครับนี่ต้องทำไงอะ FaceTime โชว์เต้นด้วยเปล่า
ใช่ใช่ต้องใช่เลยอะ นะเอาให้ฝากช่องทางดาวน์โหลดค่ะนัท
ครับก็ฝากเพลงนี้ยิ่งคุยยิ่งเหงานะครับดาวน์โหลดได้แล้วที่ดอกจัน123 10 10แล้วก็กดโทรออกนะครับหรือว่าที่
อือหือ
iTunes ก็ได้นะครับแล้วก็ ยังย้ำอีกที MV มีแล้วดูกันได้ใน
อืม
YouTube นะครับเข้าไป search คำว่ายิ่งคุยยิ่งเหงา
อืม
แล้วก็ฝากช่องทางติดต่อด้วยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ผมเล่นเองหมดเลยทั้ง Facebook Fanpage นะครับ Twitter แล้วก็ Instagram
อือหือ
ใช้ชื่อเดียวกันหมดณัฐ ศักดาทรเว็บภาษาอังกฤษ
จ้ะ
NATSAKDATORN ครับ
อืมนะคะก็สามารถจะติดตามกันได้ดาวน์โหลดมาได้ไปดู MV กันได้
ได้ครับ
นะแล้วก็ไปพูดคุยกับนัทได้ตามช่องทางที่ได้บอกมาเนาะ
ได้แล้ว
มีโอกาสมาสุราษฎร์ธานีนะคะ
ครับผมแน่นอนครับ
วันนี้ขอบคุณมากขอให้เพลงขึ้นชาร์ตทั่วประเทศเลยอันดับหนึ่งหมดเลย
ครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับช่วยเปิดหน่อยบ่อยๆ
จ้าเปิดทุกวันเลยเนี่ยขอมาแบบขึ้นชาร์ต
มาก
สวัสดีค่ะนัท
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ